พวงมาลัยครับแต่ละรุ่นแต่ละคันเนี่ยมันจะมีรอบไม่เท่ากันครับ รอบคืออะไรล่ะนี่รอบคือแบบหมุนไปอย่างเนี้ย เนี่ยหนึ่งรอบ หนึ่งรอบครึ่งนิดๆบางคันมีรอบกับอีกนิดนึงบางคันมี2รอบเพราะฉะนั้นแล้วเราไม่สามารถที่จะจำรอบพวงมาลัยได้แต่ผมจะรู้แค่ว่าตอนเนี้ยรถมันอยู่ในเลนหรือยังผมจะค่อยๆเอียงค่อยๆเอียงค่อยๆเอียงไปจนกว่ารถเนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางของเลนเหมือนเดิมทุกท่านลองดูนะเวลาที่ผมหมุนพวงมาลัยเนี่ยผมจะค่อยๆต่อให้มันจะเป็นองศาเยอะตืดตืดเจอองศาที่เหมาะสมปึ๊บนิ่งกึ๊บ เนี่ยรอปึ๊บคืนชึบชึบโค้งจืดค่อยๆหมุนเจอปึ๊บนิ่ง เนี่ยครับปึ๊บประมาณนี้ ปึ๊บประมาณนี้ครับเราถึงจะเจอองศาพวงมาลัยที่เหมาะสมครับ